ครับพี่น้องครับนะครับมื้อนี้เป็นมื้อแรกที่แบบว่าเขาออกงานไม่หลายมือพี่น้องจับจูดครับจับจูดนาทีนี้คืออหย่างนะครับบัดนี้เพลงใหม่เพลงใดกำลังอยู่ในกระแสเขาก็สิจับเพลงขึ้นมาเล่นให้พี่น้องได้ฟังได้เต้นกันม่วนๆอยู่หน้าฮ้านครับเดี๋ยวพาเบิ่งหนุ่มเจมส์นะครับผมแกะเพลงใหม่นะครับดนตรีกับไม้หัวแต่ได้นวดมาได้พี่น้องโอเคครับผม let's go เอาละครับ เพลงใหม่ครับพี่น้อง หัวแต่แกะใหม่ๆนะครับ
โอบ
ซ้อมก่อน
พักใจให้หายเหนื่อย หวน คืนมันมาแผ่นดินอีสาน บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบั้งไฟก้อยฝนมันตก
เขาปรับคีย์ลงเขาปรับคีย์ลง
อ้อนวอนฟ้าก้อยฝนมันตก
ใช่ไหมเอาคีย์ลงอยู่ใช่ไหม
ตกแห้งแห้งมันต้องเป็นหน่วยตกห่วยห่วย
<laughs> อันนี้พี่เจมส์ณรงค์ศักดิ์นะครับเป็นคนร้องนะฮะอาจได้ลองมื้อนี้ป่ะครับคิดว่าครับ
เพลงไหมครับ ยังครับ
<laughs>
ยังแน่นอนครับ
ฝากพี่น้องติดตามด้วยครับผม
แต่เร็วๆนี้
เร็วๆนี้
ไม่เกิน 2 วัน
<laughs> กำลังซ้อมนะนักดนตรีก็ซ้อมมือแรกครับพี่น้อง
เอาอาจารย์เขาคำมาก่อนกันเลยครับผมว่าได้เรียนของเพื่อนซ้อมมือซื้อ
นี่ มือแรกนะครับ นวดกับหัวแต่ปิ่นมากเลยพี่น้อง แบบงานจับจูดนะฮะ งานเผาขนสวัสดีครับอาจารย์ซี่นะฮะนิ้วเสดิร์ด <laughs> นิ้วเสดิร์ด นี่คือบรรยากาศหลังหาดเนาะครับ นี่คือ มือเป่าในตำนานนะฮะ มือเป่าในตำนานไม้เป่ากบไหมเนาะ
เป่ายางครับ
เป่ายางเนี่ย เป็ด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  เป่ากบเนี่ย บ่ได้เลยพี่น้อง เมาบ่ได้เลยพี่น้องคันเมาตกนี่รถเนี่ยอย่าเมาเด้ออาจารย์นักดนตรีรู้เปล่า ขันเมาตกคือ
บ่รู้ว่าโนของมาเลย
เอาไปทั้งหมด
มันมีดอกต้องฟังเขามันมีขึ้นเพลงกันตัวเพลงกัน
ตอนนี้กะเวลาประมาณ ทุ่ม 40ครับพี่น้องคนก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่างานมื้อนี้เก็บบัตรบ่เพราะว่าเป็นงานอบต.นะครับผมน่าจะเก็บไหมเก็บหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะเก็บแหละครับผมส่วนมากนะครับ นี่คือฟังท่านนี้ก็จะมี มือเบสนะฮะหลายๆคนอาจจะถามว่า เข้าใส่เครื่องดนตรีจักชิ้นเอาสิพาพี่น้องเบิ่งโลด กีตาร์2ครับปกติกีตาร์สิเป็น3นะครับบัดนี้กีตาร์เพิ่นออกไปนะครับตัวหนึ่งนะครับ เหลือกีตาร์2เบส1นะครับมือกลอง1คอม1ครับ ฟังทางนั้นก็สิเป็นนะครับผม จะเป็นมือคีย์บอร์ด2นะครับมือเป่า5นะครับผม มือคีย์บอร์ด2มือเป่า5ครับ นี่เรามาชมกันครับ
ครับ
อาจารย์ซี่
ฝากแรงเชียร์แรงใจด้วยนะครับ
ครับ
ผู้บอ
รอเนาะ
รอครับผู้ให้ผู้ให้
ยังกอบ
ผู้บอรอสนอก
ยังกอบ
ฝากแรงเชียร์แรงใจเมื่อคีย์บอร์ดผู้บอรอด้วยนะครับ
อ๋อไปเอื้อนแปลติ๊บได้เนาะครับเนาะ
ครับ
เอื้อนถ้าได้พวกมาได้เนี่ยผู้ใดสนใจก็ให้อาจารย์ซี่นิวเสด็จได้ครับ
เอาไหม
มันสร้างเนี่ย มันสร้างเนี่ยมันบ่เร็วกว่านี้
ท่อนแรกซ่าน้อย
จอนแล้วนำมาเร็วกับเร็วเร็วตามจอนแล้ว
เอาเร็วเร็วหนังสีสายแล้ว เอาใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้ว มาจานแอดมาเลย
ผมไม่แน่ใจดิเพราะว่าผมเขียนมาตันตรงนี้ซื่อ ผมก็เขียนร้อยมันซาลงเนี่ยผมคือตอนนั้นผมนับจังหวะบ่ได้เด้ ตอนร้อยลงผมนับจังหวะบ่ได้ เป็นตาไก่เด้ ใส่ตาไก่ก่อน เครื่องใส่ตาไก่ลงเพราะว่าผมตอนนี้ผมก็ใส่เขียนว่าเครื่องหมายลิลงเอา
ผมใจสิที่ว่า มันมีแต่กีตาร์100%เนี่ย
แต่ว่า
ตรงอย่างคงยังพอเป็นบุญใหญ่ คนที่อยู่มาคงก็กลับมายามกันบ้านเป็นไรโอ้โอ้ ละนอ ออกจากเมืองที่วุ่นวายทุกครั้งมาโอบกอดความรักที่เรายังคุ้นที่เรายังเหมือนมาโอบกอดความรักเพื่อใจหายเหนื่อย
หายเหนื่อย
ขึ้นมาวิ่งแผ่นดินอีสาน บุญบั้งไฟเดือนหกกลับมาบุญบั้งไฟเดือนหกจุดบั้งไฟก็ให้ฝนมันตกอ้อนวอนฟ้าก็ให้ฝนมันตกตกแห้งแห้งให้มันแดงเป็นหน่วยตกอวยอวยให้มันกลายเป็นหวีโอ้โห บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามายังบุญเดือนหกเมืองหลวงยังฝนมันตกกลับบ้านเฮามาต้องทุกข์ต้องโศกกลับมาม้วนมันตั้งสักคราวกลับคืนมาแล้วต้องสักทีโอ้โห อันนี้ผู้ใดสอนให้ผมมา เครื่องเป่าขันเครื่องเป่าขันนั่นอยู่ผู้ใดสอนให้ผม มันสิมีสวนกันมาเลยโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวผมเลยกระจังผมก็จะว่ากระจังอะไรเนี่ย
เออเอารถเอาที่สองนะ
มันต้องขันว่ามีสวนนี่ผมไปว่าเป็นได้ไงเนี่ย
เอาคือแล้วครับอาจารย์เอาขออีกรอบนึงนะครับผม ไม่รู้ขออะไร
เอา ได้เครื่องเพลงสุดยอดผมกับพ่อได้ให้กันนะครับ อาจารย์